สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงจะพามาดูแปลงนาที่ใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายเมล็ดข้าวดีดตอซังฟางข้าวนะครับที่อำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้าวกันเลยนะครับว่าจะเหลือข้าวดีดขนาดไหนนะครับและหญ้าและวัชพืชจะ ลดลงได้ประมาณไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้าวกันเลยนะครับ ครับนี่ครับแปลงนาของป้าติ๋วนะครับที่อำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเมื่อรุ่นที่แล้วนะครับป้าติ๋วทำนาแปลงนี้นะครับข้าวดีด ประมาณ 80% นะครับนี่รุ่นนี้เอาจุลินทรีย์มาย่อยสลายนะครับ ย่อยสลายไป15วันนะครับนี่เราเข้ามา ติดตามดูผลงาน ดูนะครับอันนี้ เมล็ดข้าวดีดนะครับนี่เหลืออยู่ประมาณ 20-30% เท่านั้นเองนะครับจากข้าวดีด 80-90% นะครับ นี่นะครับแค่จุลินทรีย์นะครับย่อย นี่ดูได้เลย อันนี้กข41นะครับกำลังออกรวงสวยงามเลยครับ นี่ให้เกษตรกรดูนะครับ เนี่ยทำแบบถูกวิธีตามขั้นตอนที่ลุงตีแนะนำนะครับ ผมกล้าการันตีเลยนี่เขาดีครับ ว่าลดลงอย่างแน่นอนนะครับ นี่ครับอันนี้ข้าวดีด 100% เลยนะครับดูลดลงได้ประมาณไหนนี่เหลืออยู่บางมากเลยนะครับ นี่ครับ หญ้าและวัชพืชก็น้อยลงนะครับนี่ข้าวดีดก็เหลือบางต้นมากเลย ข้าวออกรวงสวยงามเลย นี่นะครับผลดีของการใช้จุลินทรีย์นะครับสารอินทรีย์ธรรมชาตินะครับมาย่อยสลายช่วยพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ให้กำจัดข้าวดีดแล้วก็ให้ชีวิต เราดีขึ้นนะครับให้ผลผลิตเรากลับมา ได้เกือบ 100% นะครับนี่ครับเดี๋ยวรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวเราย่อยอีกทีก็แทบหมดแล้วครับนี่ เนี่ยรุ่นเดียวไม่หมดนะครับคือมันจะค่อยๆหมดไปแต่ 7-80% เนี่ยถ้าทำตามแบบขั้นตอนที่แนะนำนะครับ ผมการันตีได้เลยครับลดแน่นอน นี่ครับดูแปลงนี้ได้เลย ขนาดข้าวดีดเต็ม 100% นะครับ นี่นะครับดูกันฟ้างๆเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เหลือบางมากครับ เนี่ยข้าวพื้นออกรวงสวยงามเลย อันนี้คือผลดีนะครับจุลินทรีย์ก็ปรับสภาพโครงสร้างดินให้เราทำให้ดินเราอุดมสมบูรณ์กลับมา ทำให้ข้าวเรางอกงาม ออกรวงสวยงามสม่ำเสมอและผลผลิตเราก็ดีกลับมานะครับ ลองตัดสินใจและลองเปลี่ยนวิธีการทำใหม่กันดูนะครับ ลองใช้ระบบจุลินทรีย์ย่อยสลายหรือระบบ การล่อข้าวดีดนะครับ เข้ามาช่วยนะครับ แล้วทำให้ข้าวเราเนี่ยกลับมาเป็นอย่างนี้นะครับ ดีกว่าเราทำแล้วได้แต่ข้าวดีดนะครับ เราไม่ได้อะไรเลย นะครับ ฝากไว้ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ลองคิด กันดูว่าเราจะเปลี่ยนวิธีการทำนากันอย่างไรนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ